นะฮะวันนี้เราจะมาเขาเรียกว่าสกัดกาแฟกันที่พัทยาหน้าหาดกันเลย จัดไป บรรยากาศดีนะ โอ้ย ใช่ เราก็สามารถ แดกกาแฟที่ไหนก็ได้แล้วครับตอนนี้ อ้าว วันนี้ผมจะใช้กาแฟของ Feet to the Ground ใช่ครับผมโอ้โหบินมาจากไหนเอาไปอันได้มาบลูเบอร์รี่ด้วยบลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ก็มา สกัดกันก่อนเลย ตัวนี้เป็นคั่วอ่อนนะจริงๆแล้วคั่วอ่อนไม่ค่อยเหมาะกับสำหรับเอสเปรสโซ่แต่ว่าเราก็จะดื้อดึงในการสกัดนะครับผม มาเข้ามาเข้ามา แต่ว่าแต่มันจะหมดแล้ว
Feet to the ground เดี๋ยววะ ไอ้ยา
ยี่สิบกรัมพอตัวนี้เป็นคั่วอ่อนนะเพราะฉะนั้นเบอร์บดก็จะเปลี่ยนหน่อยนะ ไม่ได้ก็คือหมดเลยนะ Feet to the Ground เอาจริงนะผมแอบกินไปหมดแล้วแหละ นี่คือดอกสุดท้าย มันอร่อยมาก จนอดใจไม่ไหว จนอดใจไม่ไหวเกือบจะไม่ได้ถ่ายนะบอกให้มันอร่อยมากโอเคครับ หมดครับผม อะไรเนี่ย โอ้โห นี่มันด้วยบรรยากาศอย่างนี้นะมากินกาแฟตรงนี้นะหรือว่าจะเปิดขายตรงนี้เลยก็ยังได้นะ แต่ drip อะ drip ยังไม่ไปถึงไหนเลย เรามันเอสเปรสโซ่สายเร็วนะ เอามาช่วยหน่อยโอ้โห อ่าระวังโดนเพื่อนนะ จะมาทำอะไรกันเนี่ยหน้าชายหาดเราก็เรามาทำกาแฟกันนั่นเอง ร้านกาแฟเคลื่อนที่นะ คราวนี้เราจะไปที่ไหนแล้วก็ได้นะ โอเคตอนนี้มี dosing ring ถึงกล่าว อ่า อ๋อเก็บไว้ เออกระไส้นะโอ้โหละเอียดเป็นแป้งเลย นี่เลยครับบอกได้เลยว่าเป็นการทำกาแฟที่ไหนก็ได้จริงๆ ลำบากมาก แต่ว่าได้กินกาแฟแน่นอน เออโอ้โหหอมมากพี่ตุรกาหอมมาก โอ้ย ระหว่างกาแฟกับทรายเนี่ย ถ้าหกมันเนี่ยแยกไม่ออกเลยนะนะ เท่าเม็ดทรายนะเอาดูครับอ่ะโฟกัสเข้าไปโอเค แล้วก็นี่เลย นี่เลยนี่เลย leveler leveler leveling tamper แล้วก็ว่าไป หาของโอ้ย ไงล่ะไปไงล่ะ tamp เลย โอเคครับพร้อมสกัดครับผม เราอุปกรณ์เราพร้อมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น สาย drip ก็จะไม่น่าทันพระอาทิตย์นะตอนนี้เรากำลังแข่งกับพระอาทิตย์อยู่นะครับผม อันนะ เอเตรียมให้ดีๆนะ shower อย่าให้มันหลุดนะ หมุนตรงๆไป ขอเธอมันดอกสุดท้ายแล้วมันดอกสุดท้ายแล้วขอให้กดออกมาได้นะครับ โอเคผมไปก่อนแล้วนะ กักกักไปแล้วนะ ไปไปไป feet to the ground โอ้ย ออกมาก่อนโซซอโซซอคุณไม่ทันผมแล้วล่ะสาย drip โอ้ยดู เหนียวเหนียวเลยนี่ขั้วอ่อนนะเนี่ย ขั้วอ่อนนะเนี่ย ทำได้ทุกที่เพราะฉะนั้น เนียบมากไม่ได้โอเคเอสเปรสโซ่ หน้าชายหาดครับผมแดกซะ โอ้โหเป็นไง เป็นไงเป็นไง sunset ไอ
รสชาติมันนั้น ทรายหรือ
ไม่ใช่สายเป็นไงแสบคอ
สวรรค์จ้ะ
สวรรค์จะชาร์จโอ้โห ลาวาผ่านคอ หรือว่าสวรรค์ผ่านคอ
สดชื่น สดชื่
สวัสดี
น
ไปเลย
ขอน้ำร้อนหน่อยครับ
ทุกคนรอคุณอยู่นะดูสิมีแต่มีให้กำลังใจกี่คน
เปิดยังไงครับเนี่ย
โอ้โอเคเรียบร้อย
เนี่ยเหรอ
ทุกคนรอให้กำลังใจคุณอยู่นี่คุณกำลังทำอะไรล้าง
ไม่ล้างด้วยครับ
ล้างกระดาษ อย่าใช้น้ำเยอะนะเพราะน้ำมันจะหมดนะ
เอาให้หมดเลย
อ้าวแล้วคุณจะใช้น้ำอะไรต่อล่ะ
ไม่ล้างอ่ะ
อ๋อไม่ล้างใช้เลย
ใช่ใช่ครับ
Let's go
เราหมดไปแล้ว
Feet to the ground ตัวนี้ feet to the ground yeah ground
ลงไป
อ่านี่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 ดูวิธีนี่เขาเรียกว่าเครื่องอะไรครับตัวนี้
Clever dripper ครับ
Clever dripper
โอเค
ไม่ต้องแบบว่าใช้สายน้ำอะไรแบบว่าเอ่อ pour over แบบ drip แบบสายเล็กๆไม่ต้องแล้วนี่สไตล์แช่เออสไตล์แช่
ไม่ต้องครับ สายแช่ครับ เขาเรียกอะไรนะ immersion
immersion โอ้โห
มันต้มมาม่าเลยครับ
โอ้โหผมว่ามันเหมือนน้ำท้องเสียมากกว่า อ่านี่ปิดฝาแล้วคราวนี้เราใช้เวลากี่นาทีครับแปะ
สามนาทีครับจับเวลาครับ
สามนาที
เอา
อ่าใครก็ได้จับนาทีหน่อยสามสามนาทีครับ
แบบว่า
Clever dripper เขาเรียก Clever dripper นะ
Clever dripper
เดี๋ยว แล้วก็ เรียบร้อยก็เคลียร์เอากลับบ้าน คราวนี้เราก็เอาขี้ของมันออกมา โอ้โห ดิบๆจริงๆนะเนี่ยอย่าให้หกนะอย่าให้ตกนะโอ้ยไม่ตกไม่ตกอ่ะดู เรียบร้อย ใช่เข้ากับทราย
มา dripper
เอา dripper เอา Clever dripper มาแล้วมา
เอาใหม่ก็ได้
เอาหนึ่งสองเอาเป็นไงเป็นไงเอ้ยต้มยำกุ้ง
เสร็จแล้ว
เราได้ต้มยำกุ้ง อ้าวแค่นี้เหรอ เอ้ยโคตรโกง
ใช่
อ้าวน้ำไหลแล้วนี่นี่นี่น้ำน้ำไหลตกแล้วครับพอกดไปปุ๊บเสร็จมันเหมือนสวิตช์เปิดวาล์วมันออกมาแล้วก็น้ำก็หกออกมาเลย
ใช่
บอกได้เลยว่าแดกซ่า เว้ยก่อนพระอาทิตย์จะหมดกว่านี้เฮ้ย ไว้ สักหน่อยสิ แดกซะ Yeah แดกซะ อ่า Feet to the ground เหมือนบลูเบอร์รี่เลยอ่ะบลูเบอร์รี่เลยอ่ะ แดกซะ แดกซะ แดกซะ